สิพามาเบิ่งต้นว่านไฟพี่น้องจ๋า <laughs> ว่านไฟตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันอยู่ในตระกูลใบด่างหรือเปล่า โอ้แต่ว่าลายงามเด้อ ลายงามขนาดพุ้นนะ มีใบด่างด้วย ตระกูลใบด่างไหมเพื่อนๆ ชอบ <laughs> นั่นก็แมน อุ้ยสวย ไก่มา ไก่ โอ้ยเป็นไปทั่วเลยพี่น้องจ้า นี่ก็แมน <laughs> เขาแฮงกำลังฮิตใบด่างอยู่ มามีเรื่องแปลกอีกแล้ว มีงามเด้อพี่น้องพุ่นนะ ว่านไพลข่อยคือเป็นแนวนี้ ใบด่าง อย่างนี้เขาเรียกใบด่างไหมเพื่อนๆ เออแปลกเนาะ สวยด้วย กอนี่เป็นมดกอเลยพี่น้องจ้า กำลังเคยเห็นนี่แหละ สวยอ่ะ เป็นไปทั่วเลย เออเนาะ แปลก วิ่งงามอ่ะพี่น้อง เคยเห็นบ่ผู้ใดเคยเห็นบ่ ว่านไฟใบด่าง <laughs> เขาหญิงกำลังฮิตใบด่างอยู่ โอ้ย ไม่ได้โหนกระแสนะคะ แต่มันเป็นจริงๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดู ไม่ได้โหนกระแสนะคะเพื่อนๆ แต่มันเป็นจริงๆอ่ะ เนี่ย เป็นไปทั่ว เป็นไปหมดเลยอ่ะ นี่เห็นบอลนั่น เป็นใบด่างสีทองงาม เนี่ย สวย สวยมาก ว่าเพิ่นเป็นโรคกับบ่แม่นนะนี่ ใบเพิ่นก็สวยอยู่ นั่นนะ อุ้ยใช่จริงๆ สวยมากอะ นี่ เป็นไปนั่นเห็นบ่ ตัวนี้ก็ใช่ นี่ก็ใช่ เออ นี่ นู่น อ้าว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้า <laughs> เห็นมันแปลกดี เห็นมันแปลกก็เลยเอามาให้เบิ่ง <laughs> คือว่านไฟ ปกติธรรมดาแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าใบเพิ่นมาคือด่างแนวนี้ สวยเนาะ นี่ ใช่นั่น นี่ก็ใช่ เออ นั่น ใบเพิ่นคือด่างจังสีบุ คือดีแท้ <laughs> เอาลงให้เบิ่งดอกเพิ่นบาดที่นี่ นั่นคือดอกว่านไพลนะคะ เขาจะมีดอกแบบนี้ ว่านไฟเป็นยาสามัญประจำบ้าน <laughs> เป็นสมุนไพรประจำบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ใบเพิ่นนี่ก็เก็บกินได้เนาะ เก็บกินกับซุปหน่อไม้ หรือจะใส่ลาบเทา เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นยาขับลม สมุนไพรพื้นบ้านตามบ้านเราใช้กันประจำ ก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะ ใบเพิ่นนี่ยอดเพิ่นใบเพิ่นยังสิกินเก็บกินก็ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บขนาด เนี่ย บางคนเพิ่นก็ว่าปลูกไว้เอาไว้หน้าบ้านกันผีกันปอบเพิ่นว่า <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกว่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เอาต้นว่านไฟแปลกๆมาให้เบิ่ง ว่านไฟใบด่างพุ่นนะ อันนั้นนะ เออ บอกไปแล้ว สวยมาก สวยไหมเพื่อนๆ สวยเนาะ เออ กินได้จ้ะพี่น้อง กินได้ กินแทนผักได้เลย เป็นผักได้ กินสดๆเลย กินเก็บใบเขากินกับส้มตำนี้อร่อยมากนี่ กินกับน้ำพริกก็ได้จ้ะ กินได้หมดเลยพี่น้องจ้ะ ใบเพิ่นลำเพิ่นนี่ก็กินได้ ยอดอ่อนๆก็กินได้ จะเป็นหน่อเล็กๆที่เก็บมาแล้วก็เอามาปอกเหมือนข่า เอาไปนึ่งใส่ปูใส่ปลาก็ได้พี่น้องจ้า มีอยู่ดอกหนึ่ง เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย